สวัสดีจ้า วันนี้พบกับ Joy Channel เลยจ้ามากินข้าวด้วยกัน รู้ไหมกินข้าวไปครึ่งจานเดียว นั่งพูดนั่งพูด นั่งพูดนั่งพูดลืมกดวิดีโอจ้า ลูกกินไข่ไปเกือบหมดลูกแล้วจ้ะกินข้าวเด้อกินข้าวกับพริกกับผักจ้ะ โอ้ยลืมกด ไม่ได้ลืมหรอก ลืมดูว่าเอง ลืมดู ฮะ สามีเดินผ่านไป ขอโทษเด้อพี่น้อง กินข้าวหมดกับครึ่งจาน มามองดูไม่ได้ถ่ายวิดีโอ โอ้ยคักแท้ๆตื่นเต้นหลาย วันนี้ทำคลิปกินข้าววันแรกเลย ตื่นเต้น กินข้าวครึ่งจานเดียวไม่ได้กดวิดีโอ โอ้ยเสียดายดิเสียดายดินั่งพูดไปคนเดียว พอมาดูอีกว่ากี่นาทีอ่ะ ไม่ได้กด ชาวบ้านเลี้ยงแมว การแมวเข้ากำลังเอาอาหารให้แมวกินจ้ะ หมูไก่เยอะๆที่ว่าไม่กินชอบกินข้าวกับพริกแต่ผักจ้ะ คนโคราชเขาจะเอา พริกมาขยำตะเข่าเดี๋ยวจ้ะ แล้วก็จะกิน ถ้าคนไทยก็จะว่าคลุกข้าว น้ำพริกคลุกข้าวนะจ๊ะ ตอนปลา โอ้เสียดายไทย นั่งคุยไปตั้งเกือบ15 นาทีมาดูว่ากี่นาทีแล้ว ไม่ได้กดวิดีโอ ตื่นเต้นหลาย อย่าลืมติดตามช่อง Joy Channel เด้อจ้ะเดี๋ยวหลังจะทำ อาหารมานั่งกินให้ดู ทำเล่นๆทำนี่แหละ เพราะว่าอยู่บ้านก็อยู่เฉยๆเหงา ช่วงนี้สามีหยุดงานก็เลย ไปอยู่บ้านกับสามี กินข้าวไม่นานเลยเนาะ ตื่นเต้น เป็นยังไงบ้างทางบ้านเองโคราชทางเมืองไทย ฝนตกดีไหม โควิดเป็นยังไงทางนี้ก็โควิดก็ยังมีเด้อจ้ะ ทางสวิตเซอร์แลนด์นี่จ้ะ กินไปจ่มไปเนาะ กินข้าวคนเดียวไม่น่าอร่อย วันนี้ต้มผัก แล้วก็ต้มไข่ ตำน้ำพริก พริกดิบ คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียม แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลากระดีจ้ะ ชอบกินแบบนี้จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์มั่งเด้อจ้า ข้าวจะหมดจาน ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองไม่ได้กดวิดีโอ ฟันไม่ค่อยดี ต้องค่อยๆ เคี้ยวจ้ะ กินอะไรก็ค่อยๆ เคี้ยว กลัวติดคอ หมดแล้วจ้ะ เสียดายคลิปมากเลย กินพริกไม่ค่อยได้หรอกจ้ะ น้ำพริกอร่อยอร่อย ว่ากินข้าวแบบหมดจานแล้ว พี่น้องดูตอนปลาร้า ปลาร้าปลากระดี ถ้าอยู่แต่เมืองไทยฉันฉีกเลยเด้เนี่ย ตัวนี้อย่าไปจับ จับนี่สามีเหม็น เผ็ด กินเผ็ดไม่ค่อยได้จ้ะ อยากจะกลับเมืองไทยก็ไม่ได้กลับ เพราะว่าสามีไม่ให้ฉีดยา สามีทำงานเป็นนักวิจัยเคมี แล้วแกไม่ให้ฉีด แต่กลับไปหาลูกก็กลับไปไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวรอให้มันหายแล้วเมื่อไรจะหายไม่รู้ 3 ปีแล้วยังไม่ได้กลับไทยเลยจ้ะ มาตั้งแต่หลานได้ประมาณ 6 เดือน ตอนนี้หลานจะ 4 ขวบแล้วจ้ะ โทรหาอยู่ โทรหาทุกวัน เจ้าบ้านเลี้ยงแมว คริสโม Komm mal her. Komm mal, Schatzi, komm. Komm. สุดที่รักของสามีเด้นี่ เลี้ยงแมวสองตัว ตัวผู้หญิงก็ชื่อเมลีดา ผู้ชายก็คริสโม คริสโม komm พูดภาษาไทยแต่เขารู้เรื่อง เวลาเขาร้องฉันด่าเป็นภาษาบ้านเอง รู้เรื่องเงียบปิ๊ด เวลาสามี เวลาเขาร้อง เวลาตอนนอน ประมาณตี 3 ตี 4 อย่างนี้น่ะ เขาจะหิวข้าวเขาจะร้องร้อง แล้วทีนี้สามีก็จะเรียกแต่ คริสโมมาหาผม เขาก็เร่งร้องน้อยร้องใหญ่ พอฉันขึ้นเด้อ ขึ้นเสียงเท่านั้นแหละ เงียบปิ๊ดเลย ได้ยินนะว่าเรานินทานั่นน่ะ Komm คริสโม Komm อิ่มแล้วจ้ะ เป็นคลิปแรกเด้อที่นั่งกินข้าวให้เห็น แล้วก็ที่นี่ก็นั่งพูดไปคนเดียว คิดว่าอัดคลิปวิดีโอแล้ว คิดว่ากดแล้ว ตาไหนได้นั่งกินไปก็พูดคนเดียว พูดไป พอจะมาดูว่ากี่นาที ไม่ได้กดวิดีโอจ้ะ เฮ้ย นี่นะ คริสโม komm ไปไหนแล้วไม่รู้ สาวโคราชมาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ได้ 5 ปี แต่อยู่เยอรมันได้ประมาณ 8 ปีแล้ว 8 10 ปี เออ ปะ อยู่เยอรมัน 12 ปี อยู่นี่ 8 ปี เออ ไม่ถึง 8 มาอยู่ตรงนี้ได้ 6 ปี อยู่นี่ 6 ปี อยู่เยอรมัน 12 ปีจ้ะ สามีเป็นคนเยอรมัน แล้วก็ย้ายงานมาทำอยู่ที่นี่ ประมาณปี 2 ปีแล้วจะกลับไปอยู่เยอรมันจ้ะ เพราะว่าถ้าตอนนี้สามี 59 ปี 60 เขาก็จะไม่ทำงาน เขาก็จะย้ายกลับไปอยู่บ้านประเทศเขาแล้ว โอเคจ้า วันหลังค่อยคุยกันใหม่เนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวโคราชเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ